วันนี้นะครับก็จะมาทำผัดเผ็ดปลาดุกกันนะครับเนาะครัวบ้านๆนะครับ วันนี้ สำหรับเครื่องปรุงของเราวันนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือปลาดุกนะครับ อันนี้ปลาดุกสดๆนะครับเนาะมาหั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็แล้วก็จะมาเตรียมผักนะครับ ก็คือพริกไทยนะครับ มีพริกนะครับเนาะมีกระชายนะครับ ก็มี มะเขือนะครับเนาะ มีใบกะเพรานะครับ มีใบ มะกรูดนะครับเนาะ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือนี่ครับ พริกแกงนะครับ อันนี้ตำไว้นะครับ แล้วก็จะ เอามาใส่ถุงไว้นะครับเนาะ ออกมาจากตู้เย็นนะครับ อันนี้ครับ ก็หลังจากที่เตรียมผักนะครับ เตรียมปลาดุกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะเราก็จะมาตั้งกระทะเพื่อจะทอดปลาดุกนะครับเนาะ ทอดปลาดุกให้มัน ไม่คาวนะครับเนาะให้มันสุกก่อนนะครับเนาะ ครัวบ้านๆก็จะมาตั้งกระทะก่อนนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะทอดนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันนะครับ กะว่าเอาให้มันท่วมนะครับ ท่วมชิ้นปลาดุกของเรานะครับ ที่หั่นไว้นะครับ เพื่อทอดนะครับเนาะ จะได้ให้มันสุกนะครับ ชอบสุกมากก็ทอดให้มันกรอบมากนะครับ ส่วนผมก็จะเอาสุกกลางๆนะครับเนาะพอดีกรอบนอกนะครับนุ่มในนะครับ ก่อนที่จะนำไปผัดครับ ก็รอหน่อยนะครับ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับ เราทำอาหารนะครับเนาะ ทำอาหารต้องใจเย็นๆนะครับ เมื่อไฟร้อนนะครับ เราก็จะคีบนะครับเนาะ คีบปลาดุกลงไปทอดทีละชิ้นนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับ โอ้ย <laughs> แรงเลยครับ ทอดก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะ มันก็สุกแน่นอนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับรอให้สุกเหลืองสักหน่อยนะครับเนาะ ก็ แต่เรายังไม่พลิกนะครับ เพราะว่าถ้าเราพลิกนะครับ มันจะ ทำให้เนื้อนะครับเนาะ เนื้อเปื่อยยุ่ยลงไปนะครับ จะทำให้ไม่สวยงามนะครับ แล้วก็ขาดเนาะ ให้เป็นชิ้นเนาะครับ ทอดไปสักพักนะครับ ไม่นานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ จาก ปลาดุกที่สุกนะครับ เราก็จะเริ่ม พลิกๆดูนะครับ พลิกดูนะครับ นี่ครับ ถ้ามันสุกแล้วมันจะไม่ติดกระทะนะครับ แบบนี้นะครับ เนาะ จะพลิกๆดูนะครับ ว่าติดกระทะไหมนะครับเนาะ ถ้าเรารอพลิกครั้งเดียวนะครับ ตอนมันสุกนะครับ มันจะไม่ เอ่อ มันก็จะไม่ติดกระทะนะครับเนาะ นี่ครับ ครัวบ้านๆนะครับ รอให้เหลือง เหลืองกรอบก่อนนะครับ ผ่านไปนะครับ ก็เริ่มจะเหลืองสุกแล้วนะครับ ครัวบ้านๆนะครับ ใครๆก็ทำได้ เหลืองสุกนะครับ ก็จะพลิกสักหน่อยครับเนาะ ขอพลิกสักหน่อยนะครับ นี่ครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มสุกเริ่มหอมนะครับเนาะ ตอนนี้ก็สุกเหลืองกรอบแล้วนะครับ ก็จะเอาขึ้นจากกระทะไปพักไว้นะครับ เตรียมที่จะผัดต่อนะครับ นี่ โอ้ย หลุดแล้วนะครับ นี่ เหลืองกรอบมากเลยนะครับ นี่หอมนะครับ หอมมากเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาพักไว้ก่อนนะครับเนาะ เตรียมผัดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมผัดนะครับเนาะ นี่ครับ ทอดเสร็จก็จะหอมๆแบบนี้ครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับ เดี๋ยวจะทอดชุดที่สองนะครับ ชุดสองครับ ผมทอดไว้สองชุดนะครับ สำหรับชุดที่สองก็ไม่ให้มันสุกมากนะครับเนาะ ก็พอดีเหลืองกรอบนะครับเนาะ อันนี้ไม่ได้ใส่แป้งนะครับ ทอดแค่กรอบเลยนะครับ นี่ครับ ทอดสุกแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาพักไว้นะครับ นี่ครับ กรอบๆหอมเลยครับ อันนี้พักไว้ก่อนนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการผัดแล้วนะครับเนาะ ทีนี้ก็ตั้งกระทะนะครับ ผมจะเปิดไฟอ่อนก่อนนะครับเนาะ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เปิดไฟอ่อนก่อนนะครับ เปิดไฟอ่อนก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาพริกแกงลงไปผัดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดไฟแรงมันจะไหม้นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวก็ผัดก่อนนะครับ ค่อยๆผัดนะครับเนาะ ค่อยๆผัดนะครับ ไม่ใช้ไฟแรงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะไหม้ก่อนหอมนะครับเนาะ ต้องทำให้มันหอมก่อนที่จะไหม้ <laughs> นะครับเนาะค่อยปรุงนะครับ นี่ครับก็จะ ออกแดงๆนะครับเนาะ ก็อ่ามันมีหลายวิธีเนาะ ร้อยแปดวิธีนะครับอันนี้อาจจะเป็นร้อยเก้าก็ได้นะครับเนาะในการทำนะอาจจะไม่เหมือนใครบาง ท่านนะครับที่ทำไว้นะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับ พอเหลืองแล้วผมจะเอาผักลงไปผัดก่อนนะครับเนาะ ผักก็ที่เตรียมไว้นะครับ พอดีเห็นถั่วนะครับก็เลยเพิ่มถั่วหน่อยครับ เนาะ ลงไปผัดก่อนนะครับเพราะว่าปลาดุกของเรามันสุกอยู่แล้วนะครับเนาะ ผัดผักให้มันสุกก่อนนะครับเนาะทีนี้จะเริ่มเร่งเป็นไฟแรงแล้วนะครับ เนาะ เริ่มเร่งไฟกลางไม่แรงหรอกเนาะ เอาให้ผักสุกก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ ครับถ้าเห็นว่าน้ำมันแห้งมากนะครับก็ นี่ครับใส่น้ำไปสักหน่อยครับ น้ำเปล่าสักหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้มัน เข้ากันมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะดูเหมือนน้ำเยอะนะครับเนาะอันนี้คือเรายังไม่ใส่ เนื้อลงไปนะครับยังไม่ใส่ปลาลงไปเนาะระหว่างนี้เราก็จะปรุงรอนะครับ ก็บ้านๆง่ายๆนะครับผงปรุงรสนะครับเนาะ คิดอะไรไม่ออกก็นี่ครับ ซอสหอยไปก่อนนะครับ <laughs> ซอสหอยไปก่อนนะครับใส่เยอะเค็มนะครับ แล้วก็ครับน้ำตาลสักหน่อยนะครับ ก็ผัดอย่าให้ถั่วกับ มะเขือสุกนะครับเนาะ ชิมรสชาติที่ต้องการแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ นะครับนี่ครับ ปลาดุกที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ ก็ใส่ลงไปนะครับ เนาะ ใส่แล้วก็นี่ครับผัดๆหน่อยนะครับ คนๆให้เข้ากันหน่อยนะครับนี่ นะครับคนเสร็จนะครับก็อย่าไว้นานนะครับนี่ครับเอา นี่ กระชายนะครับเนาะพริกไทยนะครับใบมะกรูดนะครับ พริกหยวกนะครับของเราเตรียมไว้นะครับเนาะ พริกนะครับแล้วก็กะเพรานะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ใส่ลงไปให้ทั่วนะครับนี่ครับ หน้าตาจะเริ่มน่าทานแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะคนนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ นะครับ จากที่น้ำเคยเยอะๆเมื่อกี้นะครับก็จะ กลายเป็น นิดเดียวแล้วนะครับน้ำตอนนี้นะครับ ขลุกขลิกพอนะครับ เนาะคนให้เข้ากันขลุกขลิกพอนะครับ อย่าให้ผักเราสุกมากนะครับ แล้วก็แล้วแต่บางคนนะครับ บางคนก็ชอบสุกมากนะครับ นี่ครับ สุกแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะ นี่น่าทานไหมครับ หลังจากนั้นก็จะตัก ปิดไฟนะครับ แล้วก็เสิร์ฟใส่จานนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสิร์ฟนะครับ นี่ครับ ตักใส่จานไว้เลยนะครับ นี่หอมแห้งครับ หอมแห้งตอนนี้ครับเนาะ หอมมากนะครับ ตักใส่จานนะครับ นี่ครับ หอมๆเลยนะครับ นี่ตักใส่จานนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่นะครับ หอมๆเลยนะครับ น่าทานมากครับ นี่ครับ ครัวบ้านๆของเรานะครับ กับผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ อร่อยๆครับ